นะครับซึ่งอยู่ในพื้นที่ของพวกเรา ตรงนี้เนี่ย แล้วก็เป็นรูปธรรม นะครับ ก็เพื่อการดำเนินการดังที่ผมกล่าวมาเนี่ยก็จะมีกันอีกแล้ว นะธันวาเนี่ย จะมีวาระที่จะต้องเตือนพี่น้องประชาชนให้มีจิตสำนึก แต่ว่าที่สุดก็คือว่าสวนป่าพระนามาภิไธยภาคใต้ส่วนที่หนึ่งหรือสวนป่า เป็นป่าที่หล่อเลี้ยง พี่น้องประชาชนอีกเท่านั้นยังไม่พอ เราซึ่งรู้แล้วผมถืออำนาจของ กองบัญชาการควบคุม ให้ได้ข้อยุติและผมก็จะมีการสั่งการไว้ว่า เราต้องทำอะไร
และก็จะได้ทราบความคืบหน้านะครับ การแก้ไขปัญหาในช่วงที่ผ่านมาลำดับแรกก็ขอเรียนเชิญผู้อำนวยการสำนัก จัดการทรัพยากร
จัดทำขึ้นเมื่อพ.ศ. 2535 เนื่องในวโรส่วนที่ 1 ก็คือ เขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าโตนงาช้างครับ แนวเขตที่ท่านเห็นเป็นเส้นสีครับ ทางด้านบนสุดจะเป็นเขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่า
2555 ซึ่งได้มีการประชุมคณะกรรมการมาก็หลายครั้งนะครับ
ส่วนที่ 3 เป็นเขตอุทยานแห่งสงขลา ป่าสงวนแห่งชาติหัวกะหมิงบางส่วนในท้องที่จังหวัดสตูลเนื้อที่สวนป่าเศรษฐกิจประมาณ 341,410 ไร่ เดี๋ยว
เดินเจ้าหน้าที่จากกรมป่าไม้ก็คือเป็นนายช่างรังวัด2คนนะฮะเข้าไปร่วมเดินสำรวจแนวเขตมีอยู่ครับ
ขอบคุณมาก
ศึกษาพื้นที่บางจุดมันก็ไปครอบคลุมที่ทำกินของท่านก็
ขนำที่ปลูกขนำเนี่ยจะทำยังไงครับ ต้นยางที่อยู่ในป่าไข่แดงครับ ที่อยู่
มันก็อุทยานก็ต้องรับผิดชอบอยู่กรมอุทยานต้องรับผิดชอบอยู่ด้วยและก็กรม
ได้รับการผ่อนผันได้รับการคุ้มครองอยู่เนี่ยจะไม่เดือดร้อนเราจะไม่ได้ขุดทุกอันเขาเข้าใจไหมพี่นวลจากการที่มันมีการบุกรุกป่าสวนป่าพระนามาภิไธยภาคใต้นะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่ง ส่วนที่หนึ่งเนี่ยซึ่งเป็น สวนป่าสิริกิติ์นะครับแล้วก็ได้ดำเนินการประกาศเป็นสวนป่ามาเพื่อเทิดพระเกียรติพระองค์ท่านตอน 60 พรรษา แล้วก็มีการบุกรุกกันเข้าไปเจาะไข่แดงอยู่ข้างในนะครับซึ่ง เป็นความ ไม่สบายใจนะครับเป็นความไม่สบายใจแล้วก็ได้พยายามที่จะ ดำเนินการแก้ปัญหานี้มาก็หลายปีแล้วแต่ว่าโอกาสนี้เป็นโอกาสพิเศษคือเรามีกฎหมายพิเศษอยู่ในมือที่สามารถจะแก้ปัญหาหรือประสานงานได้เป็นพิเศษนะครับก็ผมเลยถือโอกาสใช้อำนาจของ กองบัญชาการควบคุมสถานการณ์นะครับภาคใต้เนี่ยเชิญกระทรวงส่วนที่เกี่ยวข้องไม่ว่าจะเป็นทางจังหวัดทางอำเภอทางป่าไม้ทางตำรวจเพื่อมา วางแผนร่วมกันว่าเราจะต้องแก้ปัญหาการบุกรุกผืนป่าตรงนี้ให้ได้นะครับ แล้วก็เป็นผืนป่าที่มีความสำคัญเพราะว่าเป็นป่าต้นน้ำของชาวหาดใหญ่และก็ชาวสงขลา ก็จากการดำเนินการก็จะเป็นการประชุมในลักษณะของการสั่งการเลยนะครับผม จะไม่ประชุมหารือเพราะงั้นมันจะหาข้อยุติไม่ค่อยได้แล้วก็ไม่มีการปฏิบัติไว้เป็นรูปธรรม เราได้วางแผนกัน ดำเนินการเป็น4ลักษณะนะครับหนึ่งก็คือการไปสำรวจพื้นที่ป่าแนวเขตก่อนอันดับแรกก็กำหนดกันว่าจะเริ่มกันในวันที่10นี้จัดเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องไปกำหนดแนวป่าซึ่งก็จะมีเป็นพิกัดอยู่แล้วนะครับที่เราเคยเดินกันมาในสมัยตอนประกาศสวนป่านั้นก็จะไป เขาเรียกว่าไปสถาปนาขอบเขตขึ้นมาใหม่ให้ได้ ให้รู้ว่าเขตสวนป่าพระนามาภิไธยนั้นอยู่ตรงไหนเขตของพี่น้องประชาชนอยู่ตรงไหนนะครับเพื่อจะได้กำหนดกันให้ชัดเจน เมื่อสำรวจผืนป่าได้เสร็จก็การดำเนินการในขั้นที่2ก็คือการ จัดชุด ปฏิบัติการร่วมนะครับทั้งทหารตำรวจป่าไม้แล้วก็อาสาสมัครทางอำเภอทั้งหลายเนี่ยครับขึ้นไปลาดตระเวนในพื้นที่ป่าในที่ที่มีการบุกรุกซึ่งในพื้นที่ที่มีการบุกรุกเราจะมีอยู่2ลักษณะคือ1คือพวกที่ได้รับการผ่อนผันเนื่องจากว่า จากการสำรวจและพวกนี้เข้าไปอยู่ก่อนประกาศเป็นผืนป่าพระนามาภิไธยก็จะมีเอกสารหลักฐานมีขอบเขตอยู่แล้วซึ่งป่าไม้เขาถือตรงนี้อยู่พวกนี้ก็จะได้รับการผ่อนผันให้อยู่ต่อนะครับ ส่วนพวกที่2คือพวกบุกรุกใหม่พวกขึ้นไปอยู่ใหม่เนี่ยผมก็จะให้เขาลงมาทั้งหมดนะครับให้ออกนอกป่าเพราะว่าจากการหาข่าวโดยขั้นต้นเนี่ยทราบว่าไม่ใช่เป็นคนจนนะครับเป็นคนที่ เป็นบ้านหลังที่2หลังที่3เป็นการทำไปเพราะความโลภเพราะความอยากได้นะครับพวกนี้ต้องให้ลงมาให้หมด นั่นคือการดำเนินการในขั้นที่2แต่ขั้นที่3ก็คิดว่าคงจะมีในเรื่องของการ บางคนดื้อนะครับดื้อไม่ลงเมื่อพูดกันดีๆไม่รู้เรื่องผมจะจัดชุดประการอีกรอบหนึ่ง ขึ้นไปเชิญตัวมาโดยใช้กฎอัยการศึกที่ผมมีอำนาจอยู่ปัจจุบันจะเชิญตัวมา7 วันมาพูดคุยชี้แจงทำความเข้าใจถ้าเขายอมรับ ก็จะจบแต่ถ้าเขายังหัวดื้อก็จะส่งฟ้องนะครับ ผมจะรอมชอมก่อนในขั้นแรกคือมาพูดคุยทำความเข้าใจชี้แจงให้เห็น คุณเห็นโทษเห็น การทำปฏิบัติที่ฝ่าฝืนกฎหมายเขายังไม่อยากจะลงโทษก่อน แต่ถ้ายังดื้อดึงขัดขืนก็จะเป็นการ ต้องส่งตำรวจดำเนินการตามกฎหมายนะครับ